สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน แปด สองห้าหกห้า นะคะ วันสุดท้ายของเดือนสิงหาคมแล้ว วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของ Early Access ใหม่ วันนี้เราได้เล่นเป็น Infinity ค่ะ skill แรกทำให้ซอมบี้ที่ลงเล่นทั้งหมดนะคะ ติดสถานะ Deadly แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ที่สองทำให้ซอมบี้หนึ่งตัวนะคะ ซ่อนกลับไปใน Gravestone แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ skill สุดท้ายนะคะ เอ้ยไม่ใช่ skill ที่สามนะคะทำให้ซอมบี้หนึ่งตัว damage บวกสามค่ะ และ skill สุดท้ายค่ะ Triple Threat สร้าง Imp Infinity Clone สองตัวที่มี damage สองเลือดหนึ่งนะคะ ใน Random Lane และสามารถเล่นในน้ำได้ด้วย โอเค ลืมเมาส์ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย มันอาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะ อ่ะ เราเนี่ยเห็นปะมันกระตุกอย่างเงี้ยเพราะเมาส์นะ อันนี้เป็นที่เมาส์เลย เออ ปูต้องซื้อเมาส์ใหม่ละแบบหนึ่ง ทนไปก่อนนะทุกคน อ่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะมีอยู่ใน deck เราด้วยนะคะ กัปตันเฟรมเฟสค่ะ ตัวนี้เนี่ย พอเล่นปุ๊บเนี่ย จะอยู่ในสถานะ Gravestone ค่ะ แต่พอโผล่ออกมาปุ๊บเนี่ยเอ่อซอมบี้ตระกูล Pirate ทั้งหมดนะคะ จะติดสถานะ Strike Through คือยิงทะลุ plant เข้า plant ฮีโร่ได้ค่ะ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยดีมากเลย โอเค วันนี้เราจะได้ไปเจอกับใครเบต้าแคโรทีนากับ Infinity ค่ะ ดูท่าทางเกมเราน่าจะได้เล่นตระกูล Pirate นะเนี่ย โอเค เลือด ยี่สิบ เท่ากัน เห็นไหม Pirate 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 จริงๆด้วย โอเค เลือด ยี่สิบ เท่ากันนะคะ ใครเลือดหมดก่อน เพทางนู้นนะคะ สุ่มการ์ด สุ่มการ์ดขึ้นมือ เขาใช้ใช้การ์ด เราก็ลงเล่นตัวนี้เลย Imp สองตัวเลย แค่นี้ก็สี่ damage แล้วทุกคน จัดไป สี่ damage ตัวนี้ก็ใช้ย่อยนะ ตัวนี้นี่ถ้าเกิดแบบว่า มันไม่จัดการ ตัวนี้มันตอด ตอดเลือดไปเรื่อยๆนะ อุ๊ย อุ๊ย น่ากลัวมาก เพราะว่าตัวนี้มันจะแปลงร่างใน turn หน้า น่ากลัว น่ากลัวมันจะกลายเป็น plant ที่แบบว่า มูลค่าแพงๆอะสิ นี่ไง ทุกครั้งที่ทางนู้นมีการจั่วการ์ดนะคะ ตัวนี้จะสร้างหนึ่ง damage ค่ะ ให้กับ plant hero โอเค นั่นไง ฉันว่าแหละ น่ากลัวเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะวางตัวนี้ก่อนค่ะ ตัวที่ได้มานะคะ กัปตันเฟรมเฟสค่ะ แถวนี้จะยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ก่อนการโจมตีจะสร้างหนึ่ง damage เอ้ย สร้างสอง damage ให้กับซอมบี้ที่อยู่เลนนี้ เท่ากับว่าตัวนี้จะตายค่ะ เราก็ตอดมันไปก่อนปึ๊บ สองยิง สองยิง โอเค อ่ะ ตอดไปค่ะ ตัวนี้มี skill Bullseye ด้วยนะคะ ไม่ติด meter block ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราจะวางตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น Pirate Pet ด้วยนะคะ วางไว้ตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะวางตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ Barrel of the Dead Bird นะคะ ตัวนี้ถ้าถูกทำลายเนี่ยจะสร้างกัปตันที่มี damage สี่เลือดสาม ซึ่งพอเอาวางไว้เลนนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวถังบาเรลจะถูกทำลายค่ะ แล้วกัปตันก็จะโผล่มาเลย อ่ะ ดูว่าทางนู้นจะทำยังไง ฮัลโหล ทางนู้นเล่น Star Lord ค่ะ Star Lord เนี่ยทุกครั้งที่เล่น Root นะคะ Root ก็จะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งแล้วทุกครั้งที่ start turn ใหม่ตัวนี้ก็จะสุ่มการ์ด Root ขึ้นมือค่ะ แต่ว่าไม่แน่นะ เราอาจจะชนะตั้งแต่ตอนนี้แล้วเนี่ยปึ๊บ นี่ยิงเข้าสอง โอเค อ่า เดี๋ยว อันนี้ยิงเข้าสอง อ้าว ก็ชนะแล้ว ก็ชนะแล้ว เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คือ challenge mode ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปด สองห้าหกห้า จ้า วันนี้บอทใจดี ไม่ยาก ไม่ยาก โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจ้ะ เจอกันใหม่part หน้าค่ะ